นี่นะครับนี่บ้านสวยเหลือเกินนะครับ อยู่กลางทุ่งนานะครับ หน้าฝนนี่จะดูดีนะครับนี่ บ้านในฝันของทิดหมูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
สาธุครับในฝันเลย
นะครับ ตอนเย็นนี้ยุงจะเยอะนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับนี่ เคยนอนอยู่ทุ่งนามาก่อนนะครับไม่รู้นะครับ
โอ้เรียกเขาอีก
โอ้ผมมีต้นไม้จักต้นเลยตัวอยู่ไกลนี่เนาะ นะครับ
มีต้นไม้ยุ่ง
บ้านวิมานชาวทุ่งนะครับนี่
กำลังกินข้าว
บ้านโบราณนะครับ บ้านโบราณวิมานชาวทุ่งนะครับ
บ้านโบราณวิมานชาวทุ่ง
เด้อนะครับ
ก็เจ้ากินข้าวมันบกควรจะลงไหน พระประบาทเด้
ผมมามาตอนเที่ยงเนาะครับเนาะ
เอาขึ้นเทิงเนาะ เปิดเปิดเปิด
นะครับ เป็นมหาเก่านะครับ ก็เลยกราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงตามาแวะนะครับนี่
ตัวนี้ให้เปิดตัวนี้
นะครับนี่นะครับนี่ มันเปิดได้วะ
ท่านนี่ท่านนี่ท่านนี่
เปิดว่าเป็นรถตู้
เปิดว่าเป็นเนี่ยตีเอ้าผม หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ้าของบ้านวิมานชาวทุ่งนะครับ บ้านโบราณวิมานชาวทุ่งนะครับ
ยามฝน
ซื้อจริงแล้วมัน นะครับก็ผมมาตามภาพก็คุ้นหน้าอยู่นะครับ แต่พอนึกชื่อนี้ลำบากเหลือเกินนะครับขอโทษขออภัยนะครับ โยมเขามีความคุ้นเคยกับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ตั้งนานแล้วนะครับ ก็เลยกราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ มาเยี่ยมบ้านนะครับ เป็นบ้านไม้โบราณแต่ทำใหม่นะครับ <laughs> บ้านโบราณที่ไหนก็เห็นใหม่ฮะ ไม่ยังนี่เน้นไม่ยังนี่
ไม่ดูก็ไม่แดง
เน้นไม่ดูเอาอย่าขึ้นไปก่อนไปเดี๋ยวขึ้นไปก่อนไป นี่นะครับเจ้าของบ้านนะครับ ยังหนุ่มๆอยู่นะครับนี่ เด้อนะครับ
มีบนอยู่บนเต้าหลายหม่องหลายบอน
เห็ดมาจากเดือนเลยนี่
หกเดือนเจ็ดเดือน
หกเจ็ดเดือนเลยตี โอ้แต่ก่อนแต่ก่อนหน้าฝนพุ่นที่นี่
เสาที่มีหน้าเริ่มแต่กับเมษา
โอ้นะครับนี่ สวยงามเลยนะครับ มีที่นั่งให้ด้วยนะครับ นั่งรับลมนะครับ
เพลงสั่นนะว่าให้มันมีบนอยู่บนเต้าเป็นตะยูเป็นตะนังเป็นตะเต้าแห้ง
โอ้ขึ้นล่มหายเลยขึ้นที่นี่ครับ ลม <laughs> เย็นดีไม่ต้องเปิดพัดลมเลยนะครับเนี่ย
ผู้ใดอยู่ถามอีกบ่ครับผม
คุณแม่บ้าน
นะ เอา นี่เลยจ้ะ
แต่ก็จะมาอยู่ตรงกันนั่นแหละครับนะ
อืม อันยุพูดจะพูดเหรอครับ โอ้ อันนี้ไม่ไม่อยู่
อัน ไม่แดงครับไม่แดงจีบ ไม่ย่อง
อันปูนนี่จะไม่เดือด
ไม่แดง ไม่แดงยังดีอยู่ว่าสร้างปูเต็มปูบ่เอามาปู ย่องง่ายไม่ย่องมันแผ่นยาวมันเนาะ
เสาใหม่
ไม่แดงไม่จิกกันหลอด
เนี่ยช่างยังเติมต่ออยู่นะครับยังต่อเติมและเติมต่ออยู่นะครับนี่ เด้อนะครับ
เขาไม่ได้เขาได้ท่านโบราณเนาะ
ช่วงโบราณนั่น เคยอยู่กุฏิคนยังสั่น เคยอยู่สั่นมันไปอยู่ในบ้านมันก็เป็นตะโยนะครับนอนวัดตะบัดเลยมัก โล่ง
นะครับ อดีตพระเก่านะครับมหาแลเยี่ยมนะครับสุภาพรมนะครับ เด้อขอโทษขออภัยนะครับ มหาแลนะครับนี่ โน่นนะครับตั้งแต่สมัยพระเดชพระคุณหลวงตาโน่นนะครับ นะครับกำลังต่อเติมนะครับนี่ งานต่อเติมที่ล้างถ้วยล้างจานนะครับแล้วก็ห้องน้ำนะครับนี่
แต่แต่จ้าง จ้าง เรื่อยจ้างเรื่อยนั่นน่ะ แต่ว่ามันมันไม่แดงแพงเนี่ย เม็ดละร้อยสามเม็ดสามร้อย มันนั่นหนัก เม็ดละร้อยแผ่นละสามร้อย
หนึ่งสองสามสี่ห้ามันต้อง หนึ่งสองสามสี่ห้า มหาแลเยี่ยมนะครับโยมนะครับจึงมีความคุ้นเคยกับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับกราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงตาพร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหามาเยี่ยมบ้านนะครับ อ่าบ้านโบราณวิมานชาวทุ่งนะครับ นี่นะครับเจ้าของบ้านนะครับ กำลังต่อเติมอยู่นะครับนี่ มีสองห้องนอนเย็นสบายเหลือเกินนะครับ บรรยากาศเป็นใจเหลือเกินนะครับ ด้านโน้นเป็นห้องน้ำนะครับ
สบายเจ้าของผู้เฒ่าเนาะ
อัน มองนี้เป็นขั้วบนหรือจังใดนี่ตั้งใจ
ขั้วกับขั้วย่อยๆ
เป็นขั้วตีขั้วย่อยๆตี เย็นดีมากเลยนะครับไม่ต้องติดพัดลมยากนะครับนี่ เด้อนะครับ อยู่บรรยากาศกลางทุ่งนานะครับโดยเฉพาะตอนนี้ข้าวนะครับออกรวงสะพรั่งเลยนะครับ
ก่อนเด้อ
ถ้ารออีกสักหนึ่งอาทิตย์นี้จะเหลืองงามกว่านี้อีกนะครับนี่
ไปบำรุงวัดก็บอก
โยมถวายปัจจัยบำรุงวัดบ้านกบอีกนะครับ
ครับ
นี่คณะ
นิพพานะปัจโยโหตุ
สมปรารถนาเด้อ
มหาแลเยี่ยมนะครับ
เราก็เอาที่เห็นอยู่ที่มองเนาะ
โสภาพรมนะครับถ้าพูดผิดก็ขอโทษขออภัยนะครับถามจากโยมนะครับแต่ว่ามันอาจจะลืมแล้วนะครับนี่
มาผู้ใดนี่
เด้อนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ผู้อัศจรรย์ใจเหลือเกินนะครับบ้านสวยมากเลยนะครับนี่
ขอภาพก่อนขอภาพ ตั้ง ตั้งคณะสงฆ์เนี่ย
นะครับโยมเขาอยากได้ภาพมันนี่สิไทยให้มา มันนี่สิไทยให้มามา